ไม่มีใครรู้ว่าชีวิตเราจะเหลือเวลากันอีกนานแค่ไหน โปรดอย่าปล่อยให้มันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ ทิ้งบางอย่างวางบางเรื่อง บางเรื่องกับบางอย่างที่วางได้ ถือไว้แบกไว้ก็เปลืองแรง ไม่มีใครยิ้มให้เรา เราก็ยิ้มให้ตัวเอง ทุกเรื่องที่ได้พบ คือประสบการณ์ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง การเหนื่อยแล้วสุข กับการเหนื่อยแล้วทุกข์ มันแตกต่างกันมากเลยนะ